เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง เร็วๆนี้ ให้หน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว แบบ Infinity-V Display พร้อมแบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดราคาไม่ถึง สามพัน บาท เตรียมเปิดตัว Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง เร็วๆนี้ ให้หน้าจอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว แบบ Infinity-V Display พร้อมแบตจุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์คาดราคาไม่ถึง สามพัน บาท ล่าสุดมีรายงานว่าทาง Samsung กำลังเตรียมที่จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ราคาประหยัดที่มีชื่อว่า Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง ซึ่งจะมีราคาไม่ถึง สามพัน บาทครับ โดยมีข้อมูลที่ปรากฏใน Branding Page ของร้านค้าออนไลน์ที่ต่างประเทศ ได้ยืนยันว่าทาง Samsung กำลังจะเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง ที่มีการระบุรายละเอียดของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ออกมาบางส่วนครับ คือมีหน้าจอแสดงผลขนาด หกจุดห้า นิ้ว เป็นแบบ Infinity V ความละเอียด เอช ดี Plus ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ นอกจากนี้ยังมีสมาร์ทโฟนที่มีรหัสโมเดลว่า เอส เอ็ม เอ็ม ศูนย์ สอง สอง ได้ปรากฏบนเว็บไซต์ Samsung ประเทศไทย และได้ผ่านมาตรฐาน เอส เอ อาร์ แล้วนะครับ จึงเป็นไปได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง อาจจะเปิดตัวและวางจำหน่ายที่ประเทศไทยเร็วๆนี้ครับ โดยมีการคาดการณ์ว่า Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง จะมีสเปคเหมือนกับ Galaxy A ศูนย์ สอง ที่ใช้ชิปเซ็ต MediaTek เอ็ม ที หก เจ็ด สาม เก้า ดับเบิลยู กล้องหลังตัวหลักความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และกล้องหน้าความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลครับ และยังมีชาร์จแบตเตอรี่แบบ เจ็ดจุดห้า วัตต์อีกด้วยครับ ตามรายงานระบุว่า Samsung Galaxy M ศูนย์ สอง จะเปิดตัวในต่างประเทศวันที่ สอง กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ครับ มีราคาไม่เกิน เจ็ดพัน รูปี หรือน้อยกว่า สามพัน บาทครับ แต่จะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราด้วยหรือไม่ หรือเมื่อไหร่ เราคงต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ